Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอคำศัพท์ในรูปของคำศัพท์ในข่าวต่างๆ หรือหัวข้อข่าวต่างๆนะคะ อันนี้ครูจะทำเฉพาะแค่หัวข้อนะคะ เพราะว่าทำในเรื่องรายละเอียดของข่าวนี่มันจะใช้เวลานาน เพราะเรามีเวลาแค่ 3 นาทีเท่านั้นเต็มที่นะคะ ขอเริ่มเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเยอะนะคะ มาดูเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ Il est temps de faire quelque chose นะคะ Il est temps de นะคะคำว่า temps ตัวนี้ไม่ได้มีความหมายแปลว่าอากาศเลยนะคะ แต่จะมีความหมายแปลว่าเวลา ส่วน il ล่ะคะ il เป็น pronom ที่เราเรียกว่า pronom impersonnel ก็คือไม่มีตัวตนไม่ได้แทนใครทั้งนั้นนะคะ ดังนั้น il est temps de faire quelque chose จะมีความหมายว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ La colère des producteurs de ขอหยุดตรงนี้ก่อน la colère ก็คือความโกรธของ producteur ก็คือผู้ผลิตนะคะคำว่า œuf หรือ e นี่อ่านกันยังไงถ้าไข่ใบเดียวออกเสียง œuf ถ้าไข่หลายฟองออกเสียง e ดังนั้นตรงนี้จึงออกเสียงเป็น producteur de ไม่ใช่ d'œuf นะคะ pour obtenir un prix de vente plus élevé นะคะ pour obtenir obtenir ต่างกับ recevoir ยังไง obtenir คือการได้มาซึ่งจะต้องใช้ความยากลำบากหรือแลกด้วยการอะไรก็แต่อย่างเช่นเรา obtenir เราใช้กับ diplôme เพราะเราต้องไปสอบถึงจะได้มา มันไม่ใช่คนมาให้เราเฉยๆนะคะดังนั้นก็แยกใช้ให้ถูกนะคะเนี่ย obtenir ก็แสดงว่าเขาต้องไปทำอะไรมาสักอย่างเพื่อจะแลกมาเพื่อให้ได้ราคาที่สูงขึ้นนะคะ un prix อันนี้ก็เป็นราคาค่าไข่นะคะ de vente ก็คือราคาขายนะ de vente มาจากคำว่า verbe vendre นะส่วน vente ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นคำนามนะคะ การขาย plus élevé นะคะ อะไรที่สูงขึ้นทำไมเราใช้ว่า haut ล่ะคะ เพราะ haut มันคือความสูง แต่ราคาที่สูงขึ้น หรือน้ำมันที่สูงขึ้นเราจะใช้คำว่า élevé นะคะ อะไรที่เป็น élevé ก็จะมีความหมายถึงว่าสูงขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเจออยู่ในศัพท์ของด้านเศรษฐศาสตร์ ด้าน economic นะคะ เราจะเจอคำนี้นะ จะต่างกันกับคำว่า haut haut ในที่นี้ก็คือความสูงนะคะ แต่ élevé เนี่ยใช้กับราคาข้าวของที่สูงขึ้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าได้เจอคำศัพท์คนส่วนใหญ่ครูจะดูนี่แหละค่ะ TF1 บ้าง France Info หรือRFI นะคะ แล้วแต่มันจะมีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ ไปแล้วนะคะ Au revoir et à bientôt.